สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แม่แอนมีเรื่องน่าตื่นเต้นมาให้ทุกคนช่วยกันลุ้นค่ะ คือตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา6 โมงเช้าแล้วเราก็ตื่นขึ้นมาคนเดียวแล้วอะ แล้วคือปวดฉี่มากอยากจะเข้าห้องน้ำแต่ประเด็นคือ มีเรื่องน่าตื่นเต้นที่บอกก็คือเราจะต้องทำการตรวจการตั้งครรภ์ คืออย่างที่บอกว่า แม่แอนอะอยากจะมีลูกอีกคนหนึ่งใช่ไหมคะ ก็เลย ปล่อยให้ท้องอะไรเงี้ยนะคะ แล้วคือตอนนี้ประจำเดือนขาดไป2 วันแล้ว วันนี้ก็เลยเราจะตื่นเช้ามาซึ่ง ตรวจชุดตรวจการตั้งครรภ์ซึ่งอันนี้เราหาซื้อได้ตามเซเว่นนะคะ อันนี้อันราคา 89 บาท ก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนมาช่วยลุ้นกันค่ะว่า เฮ้ย แม่แอนจะท้องจริงหรือเปล่านะคะ ซึ่งอาการที่เราแบบ วันนี้พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนิดนึงเพราะตื่นเต้น อาการที่เราบ่งบอกว่าเอ้ยมันมีสิทธิ์ลุ้นนั่นคือแม่แอนเจ็บหน้าอก เหมือนคนที่ตั้งครรภ์หรือแบบคนที่ใกล้รอบเดือนจะมานะคะ อีกอย่างนึงก็คือประจำเดือนขาดเนาะปกติรอบเดือนแม่แอนจะมาประมาณ 32-33 วันมาครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้มันวันที่ 35 แล้ว ก็คือเลยมา 2 วันเนาะไปเดี๋ยวเราไปตรวจกัน แกะกล่องอันนี้ออกมาเนี่ยเราจะได้ มีซองแบบนี้นะคะ ซึ่งซองแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าข้างหลังเนี่ยแกะออกมามันจะเป็นแท่งปากกา แล้วก็ให้ฉี่ผ่านจุดตรงจุดหนึ่งเดี๋ยวเราอธิบายกัน โดยเดี๋ยวเราแกะออกมานะคะ มันก็จะเป็นแท่งปากกาแบบนี้ ก็อันนี้จะเป็นปลอกให้ถอดปลอกออกมา ตรงนี้จะเป็น จุดที่เราจะต้องปัสสาวะผ่านนะคะ ตรงนี้เป็นที่อ่านผล ตรงนี้เป็นที่จับนะคะ ซึ่งผลถ้าออกมาขึ้น2ขีดแบบนี้ แปลว่าแม่แอนจะท้อง แต่ถ้าตรงตัว C ขึ้นขีดเดียว ผลเป็น negative แปลว่าไม่ตั้งท้องนะคะ แล้วก็ถ้าผลออกมาเป็นตามช่องนี้ แปลว่ามันเหมือน error นะคะ ให้ตรวจซ้ำอีกภายใน 48 ชั่วโมง ไป พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกละ อันนี้แกะออกมาของจริงก็เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนี่นะคะ ผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆดูค่อยๆแง้มกันดีกว่านี่ผลก็คือตรงที่นิ้วชี้แม่แอน ปิดอยู่ค่ะ พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วมาดูนะ ตึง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 1ขีดแล้วค่ะ เห็นไหมถ้า1ขีดแปลว่า ยังไม่แน่ใจนะ เครื่องอาจจะ error หรือ อาจจะเป็น negative ไม่ท้องนะคะ แต่ จึงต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 ึงเย้ ความพยายามของเราตลอด 4 เดือนที่ผ่านมาสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แปลว่าแม่แอนตั้งท้องลูกคนที่ 3 อันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้โกหก คือแบบเราพยายามจะมีลูกกันมากับพ่ออินประมาณ 4 เดือนแล้วค่ะ ทุกคนใครดีใจกับแม่แอนบ้างตอนนี้นะ คนอื่นยังไม่ตื่นทั้งพ่ออินน้องเกดน้องกายนะคะ เดี๋ยวเราไปปลุกพวกเขากันดีกว่าค่ะ ให้เขามาดีใจกับแม่แอนเนาะ เย้ นี่นี่นี่เห็นนะ ชัดไหม นี่เลยค่ะ เราจะมาปลุกพ่ออินดีกว่า พ่ออินนอนคนละห้อง เคาะตั้งนานไม่มีคนตื่นสักที อ๋อ รู้แล้วเรามีกุญแจ กุญแจบ้านของเราอยู่ที่เรา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะบุกห้องพ่ออินกันค่ะ คือถามว่าทำไมหลายคนบอกว่าทำไมพ่ออินแม่แอนต้องนอนแยกห้องกัน เพราะว่าเวลามาต่างจังหวัดอะ น้องเกดน้องกายเขานอนด้วยกัน2คน เขาจะแอบกลัวๆ เราก็เลยต้องคนนึงนอนกับพ่อ คนนึงนอนกับแม่เนาะ <laughs> พร้อมค่ะ เดี๋ยวเปิดบุกเลย ป๊าป๊า ป๊าป๊า
อืม
อ่านผล
อะไรเช้าทำอะไรเนี่ย
อ่านผล
แกล้งอะไรอีกฮะ
แกล้งอะไรหรอ
เฮ้ย เหรอ
จริง
จริงดิ
จริง ลูกคนที่3ของเรามาแล้วนะ คุณพ่อมือใหม่ คุณพ่อลูก3ช็อกแต่เช้า
กี่โมงเนี่ย
6:30
โอ้โหป๊า
โอ้มามาปวดฉี่มาตื่นขึ้นมาตอน6 โมง
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวไปฝากคันเลย
<laughs> ดีใจไหม
ดีใจดีใจอุตส่าห์ไอ้นี่ตั้ง
4 เดือนเนาะ
กว่าจะ
น้องเกด มาม่ามีน้องแล้ว
เรา
แต่ละคนดูแต่ละคน นอนต่อไป <laughs> ในส่วนของตีกายนั้น ก็ยังไม่ตื่น ไม่มีใครตื่นมาดีใจกับแม่แอนเลย เราก็นอนมั่งดีกว่า
ห้ามหมาม้าเดินห้ามหมาม้า ยกของหนักห้ามหมาม้า ห้ามหมาม้าทำอะไรอีกห้ามหมาม้าไปเที่ยวมาอยู่บ้าน
ไม่ได้ต้องไปเที่ยว
เฝ้าบ้าน ผู้ใหญ่ผู้ชายผู้หญิงดีเนาะผู้ชายผู้หญิง กายมีน้องแล้ว
ใครอยากได้น้องผู้ชายผู้หญิงครับ
ผู้ชายโอ้ยเจ้ก็อยากได้ผู้หญิง
ผู้ชายจะได้มีเพื่อนเล่น ทำไงดีอ่ะ
โอ้ ออกมาเป็นกระเทยแน่เลย
<laughs>
<laughs> เป็นกระเทยป่ะ ฮะ
เจ้ไปไหนเนี่ย เจ้ไปไหนเนี่ย
เจยังไม่ตื่นเลย
ยังไม่ตื่นเลยใช่ไหมดีใจไหม
เฮียเฮ้ยกลายเป็นเงียเลยเว้ย
ใครจะเป็นเฮียแล้ว
เฮ้ยเงียกายเว้ย
แต่เดี๋ยวก่อนคือแม่แอนอะเวลาท้องแล้วแม่แอนชอบมีปัญหา
เดี๋ยวต้องรีบไปหาหมอ
คือทั้ งน้องเกดทั้งน้องกายแม่แอนมีภาวะแท้งคุกคามซึ่ง
อืม
มีเลือดออกตลอด เกือบตลอดเวลาที่ตั้งท้องนะคะเพราะฉะนั้น
อืม ต้องรีบไปฝากครรภ์ก่อน
เราก็จะต้องรีบไปฝากครรภ์แล้วก็ต้องดูแลตัวเองดีๆที่สุดคือต้อง เดินช้าๆห้ามวิ่งห้ามขึ้นบันไดบ่อยอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นคือต้องแบบดูแลตัวเองดีมากๆ
ดูแม่แอนเนี่ยลดน้ำหนักคีโตเลิก
เลิก <laughs> เลิกหมดตอนนี้เดี๋ยวเราจะกินให้หนำใจ ฮ่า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 ตอนนี้เราท้องแล้ว
ชื่ออะไรดี
เราจะอ้วนก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยตั้งชื่อตอนรู้เพศก่อน
<laughs> ใช่
แต่ต้องเป็นกอไก่แน่นอนนะ
ถูกต้องค่ะ
เกตกายแล้วอะไรดีนะ
กูด
กูดเหรอ
กูดเกลน
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ถ้าผู้ชายกูดหรือเกลนถ้าผู้หญิงเป็น
เอา ใครอยากให้
น้องกรีดน้องกรีด <laughs> เหมือนน้องเกดน้องเกดนี่กรีดบ่อย
ไม่ไหวชื่อไม่ไหว ใคร
ช่วยตั้งชื่อแล้วกันเนาะ
อยากได้ไม่ใช่จะพึ่งเร็วไปใครว่าเป็นผู้ชายเม้นบอกคนเป็นใครว่าเป็นผู้หญิงก็เม้นบอกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะคะ
หรือใครอยากให้แบบ
ดีใจจังเลย
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะเม้นบอกเหมือนกันอะไรเงี้ยได้หมดเนาะแล้วเดี๋ยว เราจะอัปเดต เรื่อยๆเนาะเดี๋ยวช่องมาดามแอนเนี่ยก็จะกลาย
ตอนแรกนึกว่าแค่อ้วน <laughs> โอ้เอ้ยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวช่องมาดามแอนเนี่ยหลังจากนี้ก็คือจะอัปเดตเรื่องอาการท้องเนาะจะได้เป็นประโยชน์กับคุณแม่มือใหม่ด้วยดีไหม
จ้ะโอเค
เนาะโอเค
บ๊ายบาย
เดี๋ยวยังไม่บ๊ายบายรอน้องเกดมาบ๊ายบายพร้อมกันทีเดียวให้น้องเกดตื่นกัน ตื่นป๊าป๊าตื่น โอ้ย ใจเย็นๆค่ะ
เดี๋ยวพอแล้ว
ผู้ชิงผู้ชิง
อย่าไม่เอาป๊าป๊า
เอาไม่ใช่เหรอไม่ใช่ผู้ชิง
เกิดมาเป็นผู้หญิงนี่เราแย่เลยนะเนี่ยอ่ะโอเคก็จริงๆคือเมื่อกี้น้องเกดงวงเงียอยู่เนาะตอนที่มาหมาไปปลุกใช่ป่ะตอนนี้มีสติแล้วเด็กๆเนี่ยอยากจะให้น้องเนี่ย
น้องเกสอยากได้เป็นอะไร
ผู้หญิ
ผู้หญิงน้องกายอ่ะ
ง ผู้ชายผู้ชาย
ต่างคนต่างอยากได้น้องที่เป็นเพศเดียวกับตัวเองเพราะว่าคงจะเล่นสนุกกว่า
แต่ว่าจริงๆมันก็เลือกไม่ได้นะเขาเลือกมาแล้วค่ะเขาโตมาแล้ว
ถูกต้องค่ะเขาต้องให้น้องเลือกตัวเองเนาะ
ทีนี้เดี๋ยว เราจะรู้อีกทีว่าเป็นเพศไหนเมื่อไหร่มา
คือต่อบอกก่อนตอนนี้แม่แอนอะนับดูแม่แอนอายุครรภ์ประมาณ5
อีก 2-3 เดือน
สัปดาห์
5 สัปดาห์
นะคะ5 สัปดาห์
น่าจะต้องแบบ
เราจะต้องไปฝากท้อง
15 20นะ
ตอน7 สัปดาห์หมอก็จะได้เห็นว่าเอ้ยน้องมีพัฒนาการมีได้ฟังเสียงหัวใจอะไรแบบนี้นะคะแต่เรื่องของเพศเนี่ยโดยปกติเขาจะอัลตราซาวด์ได้ตอนประมาณ
มีน้อง
4-5 เดือน นะคะซึ่ง อันนั้นมันเป็นยุคเก่าเนาะแต่เดี๋ยวนี้คือมันจะมีการตรวจที่เรียกว่าอะไรไม่แน่ใจเรายังไม่ได้หาข้อมูลมาเป็นการตรวจสำหรับคนที่ตั้งครรภ์ที่อายุเยอะแล้วนะคะก็จะเป็นการตรวจเลือดโดยสามารถตรวจได้เห็นได้ถึงเพศ แล้วก็ตรวจความเป็นดาวน์ซินโดรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเช็คความผิดปกติทุกอย่างของตัวเด็กซึ่ง
ถ้าแหลมแหลมคือผู้ชาย
สามารถตรวจได้
แหลมแหลมผู้ชาย
<laughs> สามารถตรวจได้ตั้งแต่
อะไรแหลมแหลมจูเหรอ
อายุครรภ์แบบน้อยๆเลยเดี๋ยวแม่แอนเช็คแล้วเดี๋ยวมาบอกอีกที
กายบอกว่าถ้าแหลมแหลมคือผู้ชาย
<laughs> ของกายแหลมไหมอ่ะ
กายแหลมเปียวเลย
ฮะ
นะ
<laughs> โอเคก็ตอนนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนนะแสดงความดีใจกับพวกเรานะคะแล้วอย่าลืมคอมเมนต์เนาะว่าอยากให้น้องของน้องเกรซน้องกายเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วกันเนาะ
อ้าว
ผู้ชาย
ผู้ชิงผู้ชิง
เฮ้ย
มาแล้ว
เอาอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบายและเดี๋ยวแม่แอนจะคอยอัปเดตนะคะพัฒนาการของน้องพอแล้วเรื่อยๆนะคะถ้าใครอยากติดตามนะในช่องมาดามแอนสามารถไปติดตามกันได้เลยเดี๋ยวเราจะอัปเดตความคืบหน้าของการตั้งครรภ์รอบนี้นะคะน้องเกดไปแล้วดีกว่าค่ะ
ผู้ชายผู้ชาย ผู้ชายผู้ชาย ผู้ชาย หนูอยากได้ผู้หญิง
<laughs>
ได้ผู้ชา
ผู้ชิงผู้ชิง
ย
เออพอละ
ผู้ชิง
ผู้ชาย
บ๊ายบายค่ะ
ผู้ชาย ผู้ชายผู้ชาย
บ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย